เช้าวันที่สอง ในเมืองเซี่ยงไฮ้ ขายอาหารพวกอาหารเช้าพวกอะไร เข้าไปกินกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
กินไหมเอาอร่อย
ใส่เลย
แน่น
เมื่อกี้เปิด นี่คือน้ำเต้าหู้ แต่ว่าเขาใส่เครื่อง
แนทปิดทำไมเนี่ยเขากินด้วยกัน ก็อร่อยดีนะอร่อยอร่อยอีกแบบ
ก็คือพูดง่ายๆเป็นคล้ายๆเหมือน
มันใส่กุ้งแห้งเข้าไปด้วย
ตอนนี้อยู่ที่ Yuyuan นะครับ ก็เป็นเขาบอกว่ามันเป็นสวน แต่ก็ดูเหมือนเป็นร้านค้า แต่ก็มีส่วนที่เป็นสวนอยู่ด้วยนะครับเขาบอกว่าที่นี่สร้างตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงปีประมาณปีที่ 38 นะครับ ก็ประมาณ 400 กว่าปี ก็เต็มไปด้วยตึกเก่าๆนะครับ สวยงามในสไตล์แบบจีนๆ
ทำได้ดิ
ก็ ในความเป็น เมืองจีนครับ ก็ดูเป็นอะไรที่แต่ละสถานที่ก็ดูมีความยิ่งใหญ่ ในสไตล์ของคนจีนเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสวนที่สร้าง ในสมัยราชวงศ์หมิงนะครับ ประมาณปี 1559 ตั้งแต่ สมัยจักรพรรดิของเจียจิงนะครับ สวยงามนะครับศิลปะ ถ้าเป็น 400 กว่าปีที่แล้วก็ลองคิดดูนะครับว่า จะอลังการขนาดไหน
นี่เขารอเราหรือเปล่า
แต่ละอาคารแต่บ้านแต่ละหลัง คิดดูว่า 600 500 400 กว่าปีนะครับ คนที่สร้างแบบ ออกแบบนี่มีความเก่งกาจขนาดไหน ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ ในสวน นี่ก็เป็นทางออก
是不是人家都进来？
อลังการงานสร้างนะครับ ศิลปะของจีนแต่ละสถานที่ เอาบอกให้เปลี่ยนท่าก็เปลี่ยนท่าดิเปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่าไหนเปลี่ยนท่า ตอนนี้อยู่แถวถนน Nanjing ครับ เดี๋ยวเราจะมากินร้านนี้กัน สุกี้ยากี้
อยู่ไหนไอ้ มีโมจิด้วยกำลังจะบอกเลยว่าอยากคิดถึงโมจิของโมเนี่ย
ก็กินนะ แต่นี้ก็เปรี้ยวๆพี่แบบ
เป็นร้านที่ คนไทยเยอะมากครับ ตอนนี้ก็ มาเดินย่าน Nanjing ลู่นะครับ หรือว่าถนน Nanjing ก็เป็นย่าน ช้อปปิ้งเลยครับกลางคืน บรรยากาศเป็นไงครับ คนเยอะมาก สีสันแสงไฟเยอะแยะมากครับ เดินตอนนี้ก็มีฝนตกพรำๆนะครับ อากาศก็ค่อนข้างเย็นมาก มินิโซนี่นะครับไม่ว่าจะเด็กหรือจะผู้ใหญ่ก็เต็มร้านกันไปหมดเลยนะครับ โอ้โห บางอย่างเห็นก็ยังอยากซื้อเองเลยนะครับ